สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ CR ไฟ สองร้อย ซีซี นะครับผมจัดทรงสวยๆนะครับ พร้อมกล่องหลังนะ พร้อมอกล่างนะครับ มีอกล่างด้วยคันนี้ สวยๆไม่เหมือนใครนะครับ จัดทรงมาพร้อมใช้งาน ตัวรถทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผม ของแต่งก็ตามที่เห็นเลยนะครับ มีชิวหน้านะฮะ อ่า แล้วก็พวกอกล่างนะครับ จุกจิกทั่วไปนิดหน่อยนะครับ ยางหน้าหลังดอกเต็มๆนะครับ เครื่องยนต์ดีมากพร้อมใช้นะ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ท่อเดิมๆนะครับ ยางหลังก็ดอกเต็มๆนะ ท้ายเดิมมีกล่องหลังนะครับ พร้อม เอ่อ ตะแกรงให้นะครับ ถอดออกได้นะครับ ถ้าไม่ชอบนะ ชุดสีโดยรวมสวยนะครับ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างเล็กน้อยทั่วไปนะครับ ตามการใช้งานนะ ตำหนินะครับ จะมีเบาะมีรอยขาดบ้างนะครับ เล็กน้อยนะ แล้วก็ตรงแฮนด์นะครับ จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะนะครับ มีที่ใส่ขวดน้ำนะครับ หรือแก้วน้ำก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นที่จับโทรศัพท์นะครับผม แฮนด์แต่งตุ๊กตาแฮนด์ กระจกใบแฮนด์นะครับผม ดูเลขไมล์กัน คันนี้กุญแจให้มาสองดอกครบนะครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งมา สามหมื่นเจ็ดร้อย โลนะครับผมเครื่องยนต์นะครับ ดีมากเลยนะครับ พร้อมใช้งาน ไม่มีดัง ไม่มีควันนะครับโดยรวมตัวรถนะครับ สะอาดดีนะ สวยๆนะครับ ตามคลิปเลย คันนี้นะครับ เปิดขายนะฮะ ราคาเงินสดนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ราคาไม่แพงนะครับ ได้ขี่รถสวยๆแบบนี้เลย ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนมาได้เลยครับ